นี่น่ารักไหมน่ารักไหม จ้าพามาชมต้นบอนสีเนาะนี่ของอาเนาะ
ถ่ายทำสารคดี
อะไรนะ
ถ่ายทำสารคดี
<laughs> ถ่ายทำสารคดี มันมีต้นอะไรบ้างอาเนี่ย
เอาต้นไหนถ้านี่บอนสีนี่
อันนี้
มันเป็น กวนอิมต้นกวนอิม
อ๋อ แล้วนั่นนะ
อันนี้ก็เจ้ากรุงไกเซอร์
อันเนี้ยนะ
ใช่ใช่ใบใหญ่
อ๋อ อันนี้ต้นเฟิร์นเนาะ
มันเป็นพวก ภูราชินี
อ๋อ
แล้วก็ภูงาช้างเนี่ยราชินีหินอ่อนแล้วเนี่ยงาช้าง
อ๋อ
ใบต่างกันตรงสีมันจะขาวมีงา
เคยมาแอบถ่ายไปแล้วไม่รู้จักต้นอะไรหรอต้องรอเจ้าของบ้านไม่อยู่ <laughs> ก็สวยเนาะ
ต้นมีเอกลักษณ์ของมัน
อืม เวลาย้ายก็โหขนไปเยอะเลย
ไม่รู้ว่ารถจะพอ
ย้ายไปเมื่อไหร่ไม่รู้ นานยังไม่รู้ใช่ปะ
ใช่ พวกนี้มันตระกูลฟิโลหมดเลย ทั้งหมด
ตระกูลอะไรนะ
ฟิโลเดนดอน อันนี้ก็จะเป็นชื่อมันจะชื่อแปลกๆนะ อันนี้ก็จะเป็นไม้เจตตี้
เอา ไหนอันนี้เหรอ
ใบจะออกสีดำใบรีบเหมือนใบหอก
อ๋อ อ๋อสวยนะ สวยทุกต้นเลยอ่ะ
อันนี้ก้ามกุ้งขน
ใน YouTube นะเขานิยมปลูกต้นเนี้ยแย่เลยเขามีแต่คนเขาแบบถ่ายทอดนะ ว่ามีต้นอะไรบ้างเราก็ไม่รู้จัก
มีเยอะ
อืม
อันนี้โกลเด้นดราก้อน
ไหน อันเนี้ยเหรอ
หน้ามังกร
เนี่ยนะ
ใช่
อืม
ตัวนี้ไหลขาว อันนี้เงินไหลมา
ฮะ อันนี้เงินไหลมา
อันนี้ด่างขาว
นี่อาปลูกไว้ขายเองหรือว่าอะไรเนี่ย
ก็มีขายกับสะสมไว้มันเป็นต้นไม้สะสม
อ๋อ แพงไหมแพงคงแพงเนาะ
ก็พอซื้อได้อยู่มัน
นี่สวย
ไม่เท่าไหร่
สวย
อันนี้ฟิโลหน้าหมีหรือฟิโลเปรู
อืม เวลาซื้อมาแพงไหม
ไม่นะต้นนี้ซื้อมาตอนราคาลง500-600ก็ว่าไป
อ๋อ
ซื้อมาในราคาสอง
สะสมเรื่อยๆเนาะ
แต่ไม่มีที่ไว้แล้ว
อืมแล้วขยายไปทางนู้น
อันนี้ก้ามกุ้งเขียว
ไหนอันเนี้ยนะ
ก้ามกุ้งพวกนี้มันจะอันนั้นนะขนที่ถ่ายมาเมื่อกี้
อ่า
เนี่ยมันไม่เป็นขนมันจะเป็นรูปๆอันนี้นึง
ค่ะ
อันเนี้ยอัตตาโปโพเช่
อะไรนะ
อัตตาโปโพเช่
อ๋อ
อัตตาโปโพเซ่เขาเรียก
โห
ชื่อมันอะ
ที่พูดมาไม่รู้จักเลยเออถ้าเกิดกล้วยอะไรกล้วยเซียนนะรู้พอรู้อยู่
อันนั้นมันต้นดึกดำบรรพ์
อ๋อนี่ก็สวย
นี่ฟิโลมะละกอ
มะพิลมมะละกอก้านมันคล้ายมะละกอใช่ป่ะ
ใบมันเหมือนมะละกอ
อ๋อ สวย โหเนี่ยขนไปโหถ้าเกิดขนเนาะต้องทนุถนอมนะด้วยเนาะใบหัก
อืม อันนี้มันเหมือนต้นมะม่วงใช่ไหมแต่ที่จริงไม่ใช่อันนี้ก็คือมาโยอิ
อ่าใช่ มาโยอิ
เออ
อ๋อ
ไม่ไม่มันมาโยอิใช่ไหมมาโยอิเลยแหละ
นะคะทำไมมีหลอดด้วยเนี่ย
อันนี้ก้านไว้เพราะว่ามันหักลงมาอันนี้ก็คืออโกนิมาอโกนิมา
อโกนิมา
แสงเงินแสงทอง
อ๋อมีแต่ต้นไม้แบบมีบารมีทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่
วันนั้นนานเด็กๆมันจะเดินมานู่นเลยอ้อมมันนู้นเลยเดี๋ยวโดนไม้หาเขา
อืม พวกนี้ตระกูลค้าอันนี้ค้าโมเสสโมเสสในภาษาอังกฤษก็แปลว่าสี่เหลี่ยมนั่นแหละมันเป็นขีดขีด
อ๋อ ฝนจะตกโดนฝนไม่เป็นไรเนาะ
มากเลย
นี่ก็สวยสวยทุกต้นเลยอะ
อันนี้ค่าริบบิ้น ริบบิ้น
ริบบิ้น
ก็ลองจับดูมันเหมือนริบบิ้นไหม
เออ ใช่นิ่มเออนิ่มจริงด้วย
อืม
สวยงั้นเลยอะ
อืมอันนี้ซานาดู
อือฮะ
อันนี้ค้าแมวมายุราหรือค้าลายหางนกยูง อันนี้เสน่ห์ขุนแผน อันนี้ขุนแผนเรียกทรัพย์
เสน่ห์คุณแผน
ส่วนนั้นก็ใกล้แล้วใกล้จะไม่รอดแล้ว
อ๋อไอ้นี่ใกล้จะไม่รอดแล้วเออ นี่เหมือนกันนี่ใกล้จะไม่รอด สวยทุกต้นเลยค่ะ
อืม อันนี้น่าจะรู้อยู่หรอกของผม
ค่ะค่ะ ใครสนใจสั่งติดต่อได้นะคะเนาะใช่ไหม ติดต่อได้ที่ไหนเอ่ยอ่ะอ่ะ
ติดต่อจากพี่อ่ะ
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ
พวกนี้มันก็จะเป็นตระกูลอโกนิมาอโกนิมาคือใบพวกเนี้ย อันนี้คืออัญมณีขาว
ค่ะ ค่ะ
อัญมณีแดง แล้วก็เศรษฐีรวยทรัพย์
อ๋อ
แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับ หอกหอกอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้
อ๋อ
สีชมพูก็จะเป็น super red เอ้ย super pink สี
สีชมพู
สีแดง super red
อ๋อ
สีขาว super white
อ๋อมีหลายซูเปอร์
อืม หลายต้นบางต้นก็ชื่อไม่แน่ชัดเพราะคนแม่งชอบมาตั้งเอง
อ๋อ ฝนเริ่มตกละ
อืม
ขอบคุณมากนะนะ
ครับผม
นี่ก็กำลังจะเพาะใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ใช่อันนี้พอ
เนี่ยกำลังเพาะ
อันนี้อัญมณีสามสี
ไหนเนี่ยนะ
อืม อันนี้มอนเตล่าอาโบ
อ๋อ
ตัดข้อมันค่อนข้างจะโทรมหน่อย
ค่ะ อืม เยอะแยะเลยโห
จะซื้อต้นไม้เหรอคะ
ไม่ซื้อหรอกมาถ่าย
ถ่ายไว้เผื่อมีใครซื้อ
ถ่ายไปดูถ่ายไม่มีคลิปจะลงถ่ายไปสวยให้มันสวยไงนะ นี่แหละนี่ไงคนสวยผู้หญิงผู้ชายเออ ตัวผู้ตัวผู้ น่ารักชื่ออะไรนะ
ชื่อวินเทอร์ครับ
วินเทอร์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  ค่ะโอเคนะคะขอบคุณมากค่ะ
อืม
สวย
ของพี่เปิดช่องอะไร channel อะไร
ของน้องแก้ว Channel ค่ะ
อ๋อ
ฝนตกแล้วบ้านเรา เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งไฟก็จะดับ
ถ้าคนตกมีปัญหาไฟจริง
ค่ะ